อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเอท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับ วันนี้ผมก็มีรถกระบะแคปยอดนิยมในเรื่องของแบรนด์ Isuzu นะครับผมนะ นั่นก็คือเจ้า ISUZU D-Max Gold Series นะครับนะตัวนี้เป็นปี สองพันแปด Hi-Lander ยกสูงนะครับรถคันนี้ผมบอกเลยว่าผมได้ไปผมไปไปทำการขัดสีให้ดูเงาด้วยวัดทั้งคันหมดแล้วนะครับนะคุณผู้ชมซื้อไปคุณผู้ชม พร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้โครงสร้างตัวต่างได้เดิมบนทั้งคันเลยนะครับเรามาดูกันเลยครับผมนะครับอ่า มาดูกัน นี่ จุดแรกก็คือรุ่นนี้ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบ projector lens เขาเลยเรียกว่ารุ่นหน้าข้าวหลามตัดนะครับผม แล้วก็ signature ของ Gold Series ที่ Isuzu D-Max รุ่นอื่นเขาไม่มีก็คือ โลโก้น่าจะเป็นสีทองนะครับนะเห็นไหมแสดงถึงความเป็นรุ่นพิเศษ Gold Series ครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu นะครับนะที่เขาได้ทำตลาดในเมืองไทยนะครับ นี่แก้มข้างในเดิมนะครับนี่มาดูกันเรื่องยางกันครับผม ยางแม็กเดิมแม็กสวยนะครับแม็กสวยมากเลยนะครับยางขอบสิบหกนิ้วนะครับดอกยางก็โอเคนะครับ โอเคนะลึกๆเลยขับมาจากบ้านนี่คือแบบเกาะถนนได้ดีมากยางตัวนี้นะครับ ให้ดูช่วงล่างแชสซีกันไปเลยครับนี่ แชสซีสวยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่สติ๊กเกอร์ Hi-Lander อยู่ครบนะครับมาดูในเรื่องของภาษีกันบ้างนะครับ ภาษีเป็นปีหกเลยนะครับนะใช้งานได้ยาวๆหลายเดือนเลยนะยี่สิบสองตุลาคมนะใช้งานได้อีก เป็นสิบกว่าเดือนนะครับนะใช้งานได้ยาวนะครับเรื่องภาษีอะไรพวกนี้มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้จะเป็น Gold Series สวยๆอยากรีวิวให้ เอฟ ซี ท่านดูมานานแล้วรุ่นนี้นะครับมาดูที่ภายในของฝั่งคนขับกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผม ภายในฝั่งคนขับสภาพแผงประตูสวยนะครับนี่ ให้ดูดิผ้าพวกนี้มีขาเลยวัสดุตกแต่งดีมากแล้วก็ ตัวนี้เป็นลายไม้นะครับนะลายไม้ตกแต่งพิเศษ ดูดีมีระดับนะครับผมตัวนี้ตัวนี้ชมเชย แล้วก็น็อตแก้มข้างหลืบในนะครับผม ไม่มีการขยับนะครับเดิมคันนี้นะครับเดิมมากให้ดูสภาพภายในโดยรวมนะครับ นะภายในโดยรวมอาจจะดูสะท้อนแสงนิดนึงอ่ะโอเคเห็นไหม เป็นเบาะผ้าหมดทั้งคันนะครับแต่เบาะองค์ประกอบโดยรวมคือยังสวยดูดีแล้วก็ ตกแต่งมาด้วยลายไม้มาให้นะครับผมแล้วก็มีพรมพรมอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าคอนโซลนี่คือสภาพดูดีไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมเห็นไหม นี่นะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมให้ดูภายในแคปนิดหน่อยครับผม ภายในแคปสภาพสวยๆครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนะนั่งได้แคปใหญ่ส่วนตัวเป็นคนชอบแคปอีซูนะแคปมันแคปใหญ่นะครับผม โอ้อะไรเนี่ยโอ้ไม่ที่เก็บของนี่มาให้ด้วย ดูดิเก็บบงเก็บบัตรเก็บธนบัตรอะไรเยอะแยะมากนะครับช่องบนตัวนี้ดีมากนะครับมาดูในส่วนของเรื่องของประกอบตัวรถกันบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นยังไง นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนครับผมการันตีเลยว่ามีพลิกคว่ำหรือว่าชนหนักนะครับหรือว่าชนเบาเลยทั้งสิ้นนะ การันไม่การันตีเลยครับเพราะว่าอะไรไม่มีการโดนชนเราดูได้ไงนะครับนี่ เราแกะดูเม็ดอาร์คกันเลยนะครับนะ แกะดูเม็ดอาร์คอื่นก็ขอเขาอนุญาตเจ้าของเต็นท์เขาด้วยนะครับผมแต่คันนี้นี่เห็นไหม ด้วยความเดิมนะครับผมนะนี่การันตีเลยครับเดิมเดิม เดิมเดิมแต่ร้อนมาก <laughs> นะครับอ่ะไปดูจุดกันไปกันเลยนะครับนี่ถ้ารูปไปจะมีตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับนะกระบะเดิมแท้แน่นอนครับผมตัวนี้ อ่าเดิมๆครับ นี่เดิมๆมามาดูจุดนี้กันครับพ่อแม่พี่น้องนี่ คันซีสวยนะครับผมนะคันซีสวยเลยรถคันนี้ แล้วก็เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยแม็กสวยยางสวยยางยังยางยังสภาพใหม่เลยนะครับเนี่ยยางยังดอกลึกดอกหนาอยู่ เดิมๆนะครับ มาดูด้านหลังครับพ่อแม่พี่น้อง ด้านหลังสวยนะครับ ส่วนตัวนะ ความฝันในวัยเด็กของผมเนี่ย ผมชอบ Isuzu รุ่นนี้แหละครับมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Gold Series หรือแพลตินัมผมก็ชอบ แต่ผมชอบ Gold Series เพราะว่าอะไรหนึ่ง มีโลโก้สีทองแบบนี้มาให้นะครับนะนี่ นี่ Gold Series แท้นะครับนะตัวนี้นี่ Gold Series แท้เป็นรุ่นครบรอบ หกสิบ ปี Hi-Lander ยกสูงสติ๊กเกอร์ต่างๆ มีอยู่ครบมาให้ เอ บี เอส เอ บี ดี มีระบบมาให้ อ่ะเรามาดูด้านท้ายกันเลยครับ อ่าโอเคครับแม็กไลเนอร์ก็ ที่จริงเนี่ย อันเก่าผมซื้อมาเนี่ยแม็กไลเนอร์มันไม่มีมาให้นะ ผมก็เลยหาซื้อของมือสองมาให้นะครับนะ ก็เลยแม็กไลเนอร์อาจจะดูไม่ค่อยสภาพสวยเท่าไหร่แต่ผมจะทำการพ่นสีให้ใหม่นะครับวันนั้นจะได้สภาพสีดูสวยนะครับผมมา มาดูในส่วนของเรื่องของประกอบตัวรถกันบ้างครับผม โครงสร้างตัวถังได้เดิมนะครับผมนี่การันตีเลยครับไม่มีการโดนชนหนักหรือบรรทุกหนักนี่ เห็นไหมครับนี่ร่องรอยการใช้งานโอเคครับเดิมนี่ นี่ลงบุกลมเนี่ยเห็นไหม นี่ให้ดูชายขอบล่างเลยครับชายขอบล่างการันตีเลยครับ ไม่มีการโดนชนหน้ามาเอ้ยไม่มีการโดนจิ้มท้ายหรือว่าโดนสอยท้ายมาแน่นอนครับผมพูดผิดพูดผิดเบอร์เบอร์นะครับผมนะ เห็นไหมครับนี่เดิมเดิมนะครับมาเลยครับคุณลูกค้ามาเลยเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ครบมาดูพื้นกระบะร่อนกระบะครับ ร่อนกระบะสวยไม่มีสนิมไม่มีผุไม่มีพัง โอ้โหรถจะ รถสิบห้าสิบหกปีนะครับเนี่ยตัวนี้นี่ สภาพมันดูใหม่อยู่เลยสภาพดูสวยมากคันนี้ นะครับเห็นไหมนี่ โอเคครับนี่เห็นไหมได้เดิมอ่ะมีเม็ดอาร์คแสดงว่าเดิมทุกเดิมทุกจุดนะครับวันนี้ผมใช้พร้อมใช้งานมากคันนี้ ใครซื้อไปคันนี้คือพร้อมใช้งานมากอ๋อตรงนี้ ไม่มีมาให้เหมือนแบบนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับนะอาชูนเนี่ยไม่ยากเรื่องนี้นะครับ อ่าเรามาดูคันซีครับพ่อแม่พี่น้อง คันซีสภาพสวยนะครับไม่มีผุไม่มีพังไม่มีก่อนหรือว่าไม่มีดาม ทุกอย่างเดิมแท้ original เลยดูสิครับยังไม่ผุไม่มีพังไม่มีก่อนเลย เพราะว่าอะไรหนึ่งแหละรถผมซื้อส่วนมากเนี่ยจริงอยู่ว่ามันป้ายปรุงอาหารก็จริงนะแต่ว่ารถผมซื้อแถวส่วนมากผมก็ซื้อรถบ้านเขานะครับผมนะเจ้าของก็มาขายให้หน้าร้านอะไรแบบนี้ส่วนมากนะครับผมนะนี่ เลยเดิมอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นรถของคนท้องถิ่นใช้งานนะครับผมนะนี่ การันตีแล้วว่าเดิมๆนะครับผมนะ อืมนะครับเดิมเอามาดูที่ภายในกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง ไฟในฝาคนขับสภาพสวยๆนะครับแผงประตูสวยหรูหรามีระดับนะครับผมเห็นไหม พลาสติกยังดูดีเลยอ่ะ คอนโซลไม่มีรอยแตกนะครับผ้าไม่มีขาดสภาพดูดี เปิดปิดล็อกใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกพับซ้ายพับเก็บซ้ายขวาใช้งานได้ปกติออโต้เจ้าคนขับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างทุกอย่างระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมจุดนี้ ดูกุญแจครับโอ้โห กุญแจเท่มากอ่ะทำใหม่นะเนี่ยแต่ว่าแบบดูดีหล่อหล่อเอาการเหมือนกันนะครับเนี่ย มาดูน็อตแก้มข้างในครับ น็อตแก้มข้างในเดิมนะครับผมนะไม่มีการโดนชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำ หรือว่าไม่มีการขยับนะครับผมเห็นไหมมาดูเม็ดอาร์คกันบ้างครับผม นี่ เม็ดอาร์คเดิมครับ การันตีเลยครับว่าไม่มีไม่มีการโดนชนหนัก หรือพลิกคว่ำแต่อย่างใดครับพ่อแม่พี่น้องพูดตรงๆเลยครับเดิมๆนี่นะครับคุณไปหาได้ไหนสภาพนี้สภาพหนึ่งร้อยคันได้นะครับนะคันนี้ Gold Series คันนี้นะครับ โอ้พอดีผมลืมถ่ายภายในฝั่งคนนั่งนะภายในฝั่งคนนั่งเบาะสวยนะครับปีกเบาะสภาพดูดีเลย เบาะสภาพสวยๆนะครับแต่ผมแนะนำหนึ่งอย่างนะถ้าคุณลูกค้าซื้อไป ผมให้คุณลูกค้าไปหุ้มเบาะหนังน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งแหละเรื่องทำความสะอาดคือทำความสะอาดได้ง่ายมากเมื่อเทียบกับเบาะผ้าเดียวกันแล้วไม่ไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่นด้วยนะครับผมนะ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมนะเพราะเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับผมมามาดูภายในเรือนไมล์กันบ้างครับ signature ของรุ่นนี้นี่สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือนี่ พวงมาลัยเขาจะมี โลโก้ที่เป็นสีทองอร่ามนะครับนะแสดงถึงความเป็น Gold Series เพราะ Gold Series นี่ Gold คือแปลว่าทองนะครับผม โอ้เสียงเพลงเอ้า พอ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 เมื่อกี้ม้วนนะครับนะวันนี้เมื่อกี้เพลงเปิดขึ้นมานะครับนะ ไม่สองแสนห้าไม่เดิมไม่แท้ครับผมนี่ ให้ดูเลยนะครับไม่เดิมไม่แท้นะครับถือว่าวิ่งกำลังพอดีนะครับผมนะคันนี้สภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับมาดูเครื่องเสียงกันบ้างครับผมเครื่องเสียงตัวนี้เป็นจอ Android นะครับผมนะ เป็นจอ Android ใช้งานได้ปกติรองรับบลูทูธได้แฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับนะนี่ ผมเสียบแฟลชไดรฟ์มาแต่บ้านนี่คือแบบเพลงแบบเพลงเพราะมากฟังแอร์เย็นเพลงเพราะมากคันนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ
การกระทำทำความดีไปแล้วเขาจะเรียกว่าคน
อ่า หมอลำก็มาครับจังหวะนี้
ไปแล้วเขาเอิ้นบักผีเอิ้นบักผีเอิ้นบักเปรตเอิ้นบักผีบักเป้าผีเผาจากคงยกแรกแหกหมานอย่าลืมสาวเท่าเด้อจานสาวเท่าอีกหนึ่งรอบ
เออ อ่าพอพอครับผมอย่าม้วนลายนะครับเนาะแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์เย็นหัวเกียร์ก็เกียร์ตัวนี้ก็จะลอกบ้างนะครับตามกาลเวลาแต่ว่าหัวเกียร์การเข้าเกียร์ไม่มีลอกไม่มีรูดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู หางเกียร์นั่นเป็นล็อกเป็นล็อกครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ดูดิตอนตกแต่งลายไม้นี่คือดีมากเจ้าของผมต้องชมเชยเจ้าของเขาหนึ่งอย่างคือในเรื่องของการดูแลรักษารถคือ ดูแลได้ดีมากนะครับผมนะนี่ เบรกมือตึงๆนะครับผมนะเบรกมือตึงๆไม่มีหย่อนไม่มียานนะครับผมนะ นี่สวยๆนะครับอ่ะมาดูที่ภายในห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภายในห้องเครื่องแล้วของเขาแล้วกันบ้างนะครับนะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล common rail i-Tech นะครับผมนะเป็นเทอร์โบนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบเป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ที่ทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็เดินทางไกลได้ดีมากเครื่องยนต์ตัวนี้ขับออกจากบ้านคือดีมากๆเลยนะครับอัตราเร่งหรืออัตราการเร่งนี่คือรอบต้นอาจจะอืดแต่ถ้าได้รอบปลายปุ๊บอีซูเป็นรถที่ขับได้ดีมากๆเลยครับรอบปลายนี่ทำได้ดีนะครับผมนะนี่ ดูซ่อมเครื่องนะครับ เครื่องสภาพดีๆนะครับไม่มีสึกไม่มีเยิ้มนะครับผมนี่เห็นไหมตัวนี้ก็เทอร์โบนะครับนี่เทอร์โบเดิมแท้จากโรงงานเลยตัวนี้นี่ เทอร์โบนะครับตรงนี้เดิมๆนี่ เห็นไหมครับนี่ น็อตแก้มข้างน็อตแก้มข้างนี่เดิมนะครับนี่ไม่มีการขยับนะครับผมนี่ น็อตแก้มข้างเดิมๆนะครับผมแก้มข้างเดิมนี่ไม่มีการขยับหรือว่าเคลียร์สีนะ เห็นไหมนี่น็อตไม่มีการขยับเลยสภาพสวยๆเดิมๆคานเดิมครับคันนี้เห็นไหม หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะการันตีเลยว่าไม่มีการโดนชนหน้ามาแน่นอนครับผมเดิมๆนะครับนี่นี่ มาดูช่องนี้ครับนี่ แผ่นเพจตัวนี้นะไม่ใช่แผ่นเพจสิแผงหม้อน้ำเดิมแท้จากอีซูซุเลยเห็นไหมคำเตือนต่างๆอยู่ครบ นะครับนี่แล้วก็มาดูที่แผ่นเพจกันบ้างครับผม แผ่นเพจตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับนะหมุดดำเดิมแท้จากอีซูซุเลยเห็นไหมนี่ แผ่นเพจตัวนี้หมุดดำนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนถ้าลองจุกเข้าไปตรงนี้ดูนะครับนะถ้าจุกเข้าไปตรงนี้แผ่นเพจจะมี คล้ายๆแบบพวกสกรูนะ ผมไม่รู้ผมเรียกผมไม่รู้เขาเรียกว่ายังไงนะไม่บาดมือนะครับนะการันตีเลยว่าเดิมนะครับแผ่นเพจตัวนี้ แล้วก็คานเดิมนะครับนะลองรูมุโกพวกนี้รูเดิมคมกริบนะครับสวย นี่แก้มข้างเดิมๆนะครับน็อตเดิมโอเคนะครับน็อตเดิม เห็นไหมครับเนี่ยน็อตเดิมสติ๊กเกอร์ความเดิมจากโรงงานมีมาให้ เห็นไหมน็อตแก้มข้างเดิมนะครับ ในส่วนของเรื่องฝากระโปรงก็ อาจจะมีการขยับไปเก็บสีบ้างตามกาลเวลานะครับพูดรายงานให้ฟังตรงๆเลยนะครับผม นี่แต่ว่าในได้ชิ้นเดิมนะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งแหละแผงการความร้อนยังตึงๆแล้วก็ สติ๊กเกอร์ความเดิมเกี่ยวกับโรงงานยังมีครบนะครับนี่ คำเตือนต่างๆเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟแล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องยนต์เพราะว่าอะไรหนึ่งแหละ ถ้าฝากระโปรงงานเทียบหรือว่าไม่ใช่ของแท้นี่ฝากระโปรงท่านเปิดมาท่านยกมาดูเลยครับมันจะเป็นของมันจะไม่หนักนะครับผมแต่นี้เป็นฝากระโปรงที่หนักมากนะครับแสดงว่าเป็นของเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนครับผมชิ้นนี้ อ่ะมั่นใจได้เลยอ๋อผมลืมบอก คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับนะตัวนี้นี่ โมดูล เอ บี เอส ครบจบออปชั่นคือแน่นมากนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างว่าเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์เขาจะเพราะสักแค่ไหนนะครับนะไปฟังกันเลย อ่ะนะครับเราฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลย โอ้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับผมนะไฟต่างๆ
บ่ลายไม้ไม่โกบ่ได้จะตาย
เออเพลงกำลังเพราะๆนะครับมา เดี๋ยวเราไปดูคอมเองการทำงานเลยเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับผมมีดูรอบ โอเคครับรอบเดินเรียบเครื่องเดินเรียบเครื่องเดินนิ่งนะครับเอามาดูหน้าเครื่องกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้องเป็นยังไง อ่าโอเคครับผมให้ดูระบบการทำงานเขาคอมแอร์หมุนติ้วๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องให้ดูการทำงานเขานะครับสายพานนั้นตึงๆสายพานหน้าเครื่องตึงๆนะครับ คอมแอร์หมุนติ้วๆเลยดีเช็คแอร์เบื้องต้นว่าเย็นไม่เย็นนะครับเช็คตรงนี้ดูเลยนะครับผมนะ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องฟิตเครื่องแน่น มาดูวัดกำลังอัดกันบ้างครับ นี่นะครับเครื่องยังฟิตเครื่องแน่นไม่หลวมนะเพราะว่าอะไรหนึ่งแหละรถอีซูเนี่ยเป็นทุกคันนะครับนะเวลาเครื่องร้อนเนี่ยเป็นทุกคันแต่ว่า เครื่องได้ดีนะครับผมนะท่านต้องมาทดสอบขับด้วยตัวเองนะครับผมบอกเลยไม่ผิดหวังคันนี้นะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับเครื่องฟิตเครื่องแน่นนะครับมา เอาฟังข้างนอกครับผม โอเคครับผมมาฟังข้างนอก โอเคนะเสียงดีเลยนะครับมา ผมขอเปิดผมขอสรุปเลยดีกว่านะครับใครกำลังมองหารถยนต์กระบะที่ น่าใช้งานแล้วก็คุ้มค่าเหมาะกับการใช้งานในในครอบครัวเดินทางไกลก็ได้ หรือจะไปทุกของก็ดีนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์และอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับนะเจ้าของเขาได้มาขายผมหน้าร้านนี่แหละนะครับนะเป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะครับผมอ่ะผมขอเปิดราคาเลยนะครับราคาเงินสดจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดต่อรองกันได้ครับผมนะ ถามว่าจับไฟแนนซ์ได้ไหมคันนี้จับไฟแนนซ์ได้นะครับนะเครดิตดีถ้ามั่นใจไม่ต้องมีคนค้ำนะครับนะมาจับไฟแนนซ์กับผมเลยนะครับส่วนเรื่องเงินดาวน์เรื่องเงินผ่อนดูใต้คลิปนะครับผมนะผมใส่เงินดาวน์เงินผ่อนหรือว่า ติดต่อมาหาผมเบอร์โทรได้ที่ผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับจะดาวน์เท่าไหร่เพราะว่า หนึ่งเราต้องเกี่ยวกับเรื่องคำนวณเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินดาวน์ให้นะครับผมนะอ่ะ สำหรับคันนี้ผมบริการอะไรให้บ้างนะครับนะซื้อไปผมบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีครับผมแล้วก็โอนให้ฟรีครับส่วนเรื่องจัดส่งนั้น ลูกค้าเข้ามาคุยกันหลังไมค์นะครับผมนะอย่างคันล่าสุดที่ผมไปส่งเนี่ยโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ผมไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสกลนครนะครับส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสกลนครมุกดาหาร นครพนมนะครับจัดส่งให้ฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายแต่จังหวัดอื่นที่ผมพูดที่ผมไม่เอ่ยมานี้คือมีค่าใช้จ่ายกับผมนะครับผมนะอ่ะผมจะทดสอบการขับขี่กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ้าวเหยียบคลัตช์คลัตช์อ่อนมากนะครับนะคลัตช์ smooth มากเข้าดีแล้วก็การเข้าเกียร์ ฐานเกียร์แน่นนะครับไม่มีโลกไม่มีรุ่นนะครับให้ดูเลย โอเคครับคุณลูกค้าเออ ให้ดูการเลี้ยวครับ โอ้โห เรื่องการเลี้ยวนี่ ลูกหมากไม่มีดังไม่มีอิดไม่มีอาร์ตนะครับผมการันตีเลยครับว่า ลูกหมากแล้วก็เรื่องยางการขับขี่ช่วงล่างคันนี้คือ firm มากเลยครับนะครับ ดูการเข้าเกียร์ครับ โอ้รอบขึ้นไวมาก นี่ นี่แหละครับสิ่งที่ผมชอบ Isuzu นะครับ นี่เครื่องดีช่วงล่างฟรีดีนะครับ ให้ดู feedback ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างสามารถปล่อยขับได้เลยเนี่ยนี่ผมไม่จับมือนะเนี่ยมือหนึ่งถือมือหนึ่งก็ถ่ายกล้องมือหนึ่งก็เนียมทางนะครับผมนะ อ้าวนะครับการขับขี่คันนี้คือดีดีเยี่ยมใครจะไปเดินทางไกลคันนี้ครบจบเลยครับ หมดปัญหาเลยคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเดินทางไกลไม่ได้คันนี้เดินทางไกลได้ดีมากนะครับผมขับมาจากบ้านผมก็ประมาณเกือบสักยี่สิบห้าโลได้ก็สัมผัสได้ถึงช่วงล่างอันเหนียวแน่นแล้วก็หนึบของ Isuzu มากๆเลยนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมก็สรุปก่อน จอดนี่แหละครับชมวิวสวยๆไปนะครับช่วงนี้จังหวัดนครพนมก็น่าเที่ยวมากนะครับ เห็นไหมก็มีภูเขาจากฝั่งสปปลาวมาด้วยนะครับนะฝั่งนั้นก็จะเป็นเมืองคำม่วนนะครับท่าแขกอันนี้ก็เป็นฝั่งจังหวัดนครพนมนะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจจะมาดูรถกับผมร้านผมชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับนะ search เข้าไปใน Google Map หรือเฟซ Facebook ก็ขึ้นมาเลยครับนะครับเฟซ Facebook ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงหน้าจอนะครับ Google Map ก็พิมพ์ไปเลยว่าเก่งรถบ้านนะครับนะร้านผมก็จะขึ้นบน Google Map นะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ร้านผมจะติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมท่าพนมนะครับถ้าท่านมาจากท่าพนมนะครับช่วงนี้ก็จะมีเทศกาลงานธาตุด้วยนะครับผมนะอยู่ที่อำเภอท่าพนมนะครับเป็นงานไหว้พระงานพระงานไหว้พระธาตุพนมนะครับท่านก็มาเที่ยวได้นะครับผมนะมาเที่ยวกับผมเสร็จมาเที่ยวตรงนั้นเสร็จก็มาแวะมาหาผมได้มาดูรถแล้วก็ซื้อรถกลับบ้านได้เลยก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าถ้าวิ่งตรงจากท่าพนมขึ้นไปร้านผมก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับก็ยี่สิบโลได้ยี่สิบ ยี่สิบห้าโลนะครับผมนะก่อนที่จะจากกันนะครับอย่าลืมช่วยกัน เอฟ ซี ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รบกวนกันหน่อยครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมนะเพื่อจะไม่พลาดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและความสนุกเฮฮาในการรีวิวรถยนต์มือสองต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องจากกันด้วยภาพสวยๆนะครับของวิวจังหวัด อำเภออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับริมแม่น้ำโขงถนนสวรรค์ชายโขงนะครับวิวสวยๆมีหาดด้วยนะครับครับขอบคุณครับผมที่รับชมและรับฟังนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับซินีว่าซินซินีซินเจียโยอีซินีว่าไซนะครับผมนะตุ๊จีนนะครับผมนะขอให้อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อเป็นไผ่กระได เอฟ ซี กระไดนะครับเนาะ บ๊ายบายเมื่อละ